หิวข้าวไปหาแนวกินกันนะตรงข้ามออฟฟิศมีอย่างไปตะกินเราจะไปโดยการวิ่งนะครับก็อันตรายเด้ต้องหารถบ่มีสักก้อนเขาจะไปไหนเบิ่งจะรถไปพอจังหวะรถ ตึ๊ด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 ถามมาแล้วอ้าวอ้าวปลาขาม ปาดมือหนาเฮดเจียวมาอันนี้เป็นของหลวงอยู่แล้วสามารถกินได้ร้านเป้าหมายเฮาสิไม่ร้านนั่นละสองสามร้าน อันนี้ร้านครัวครูน้อยก็นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่ อันนี้น่ากินมาก นี่นะครับ น้ำลายไหล
ฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
เรามาชิมก่อน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ดูความเนื้อ ละลายในปาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แล้วตะนาว อันนี้อันที่สอง กระเพราเนื้อตุ๋น อร่อย แซ่บ เป็นร้านประจำแล้วอ่ะเป็นร้านประจำแล้วแซ่บไม่ดิ พี่ถามมาจานว่าหายจะเบิดบอ ก็ถามว่าสิเหลือบอ แซ่บ